เห็นที่หน้าอกที่ใต้คางไหม
มันมันมันหนึบมันหนึบเนื้อหนึบเข้าไป
แต่ที่ใต้คางไหมฮะ
อืม
นะอันนั้นนะพระเก่าบทตำนะ
อืม
พระเก่าบทตำอาจจะสร้างก่อนพระองค์นี้ประมาณสักสามสิบสี่สิบปีอ่ะ และสมเด็จโตท่านไปเก็บไว้งานเหลือจากการตัดตอก
อืม
ไปเก็บไว้ พอเวลามีการสร้างพระองค์นี้ก็นำพระเก่าบทตำเนี่ยมาบดตำแล้วก็ผสมลงไป
อืม
คือจะมีขั้นนี้อันนี้เขาเอาก้อนที่เป็นปูนตำมาใส่นะ เขาไม่ได้เอาก้อนที่ว่าบดละเอียดด้วยเครื่องบดยามาใส่ คือมีทั้งก้อนหยาบก้อนละเอียดเนี่ย
มันเนื้อละเอียดเนาะ
ของนี้เป็นก้อนใหญ่อันนี้เป็นก้อนใหญ่
อ๋อ
พระองค์เนี้ยเขายังไม่แก้พิมพ์นะฮะ